วันนี้หนูได้มีโอกาส พาขนตาของตัวเองขึ้นมารับรางวัล มันก็สมกับที่หนูแต่งหน้ามาตั้งแต่เที่ยงนะคะ
นี้ได้แก่ พิษณีวีรสุทธิมาศสังกัด What The Duck
การจะหานักร้องหญิงในเมืองไทยที่ทำได้ทุกอย่างขนาดเธอครับไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนครับเธอคนนี้สามารถสร้างผลงานเพลงในทิศทางของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์เบ็ดเสร็จทุกเพลงทุกภาพที่ออกมาคือตัวตนของเธอแบบ 100% ครับสิ่งที่เธอทำไม่ใช่แค่พรสวรรค์แน่นอนครับแต่เป็นสิ่งที่เธอตั้งใจทำมันด้วยหัวใจและรางวัลนี้ถือเป็นหนึ่งในผลลัพธ์นั้นที่เกิดขึ้นกับตัวเธอคนนี้ครับนะฮะตลอดปีนี้เรียกว่าเธอคนนี้ เพลงไหนปล่อยออกมาก็ขึ้นอันดับในชาร์ตเพลงไทยทุกชาร์ตเลยนะครับ ถือว่าสุดจริงๆครับนะฮะ และนี่คือสาวสวยเจ้าของรางวัล Best Female Artist of the Year ในปีนี้ครับไม่ใช่ใครอื่นครับ เธอคนนี้คือ bowkylion เชิญที่ใหม่เลยครับ เดินช้าๆครับปล่อยความสวยไว้บนเวทีเยอะๆครับผม โทษนะผมได้ยินคำว่าเยี่ยวมากเลยนะ อ๋อเปรี้ยวมากขอบคุณมากครับโทษทีครับโทษที
สวัสดีค่ะ <laughs> bowkylion ค่ะ หนูไม่ได้เตรียมอะไรมาพูดเลยค่ะ แต่ว่า นี่เป็นงานที่หนูตื่นเต้นที่สุด เพราะว่าเป็นงานของคนดนตรีแบบจริงๆ แล้วก็ วันนี้หนูได้มีโอกาส พาขนตาของตัวเองขึ้นมารับรางวัล มันก็สมกับที่หนูแต่งหน้ามาตั้งแต่เที่ยงนะคะ ค่ะก็ขอบคุณกีตาร์แม็กนะคะที่ให้รางวัลนี้กับหนู แล้วก็ขอบคุณ What the Duck มากๆนะคะที่สนับสนุนทุกๆอย่างมาตั้งแต่ หนูยัง ไม่รู้จักตัวเองเลยด้วยซ้ำว่าหนูสามารถทำสิ่งนี้ได้ แล้วก็ ที่ผ่านมาหนูคิดว่า รางวัลไม่ใช่ สิ่งที่จะวัดอะไรเลยว่าเราเก่งจริงหรือเปล่าหรือว่า เรารักสิ่งนี้จริงๆแต่ว่ารางวัลนี้ก็ มีความสำคัญกับหนูมากๆแล้ววันนี้ การได้ขึ้นมายืนตรงนี้มันก็เหมือนทำให้หนูรู้จริงๆว่าหนูเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้ค่ะ ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆหรือว่าปีนี้ก็หนูดีใจที่มีทุกคนแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ support หนูฟังเพลงของหนูค่ะหนูก็ หลังจากนี้สิ่งที่หนูจะทำ หนูก็คง กลับบ้านไปเป็นหินก้อนเดิม หินที่ กลั่นกรองน้ำที่สะอาดที่สุดให้ทุกคนได้ฟัง หินที่ มีตั้งแต่ชั้นหยาบที่สุดไปจนถึงชั้นที่ละเอียดลงมาเพื่อกรองน้ำที่บริสุทธิ์ที่สุดนั่นก็คือบทเพลงที่จริงใจต่อผู้ฟังมากที่สุด หนูจะทำเพลงต่อไปค่ะแล้วก็ หนูจะพยายามไม่ทำให้พวกคุณร้องไห้นะคะ เหมือนที่พี่กระเทยบอกเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะก็ หนูรักดนตรีค่ะแล้ววันนี้ดนตรีก็รักหนูขอบคุณมากจริงๆค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับยินดีนะฮะที่ได้เห็นคุณบนเวทีพร้อม อะไรนะฮะ สวยมากๆใช่ครับเห็นด้วยครับให้เห็นด้วยว่า